สวัสดีครับ อยู่ที่ช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวรถ isuzu DECA FXZ 360 อีกเช่นเคยเนาะซึ่ง FXZ ก็ตามที่เราพูดกันทุกวันทุกทุกไม่ใช่ทุกวันทุกคลิปเลยแหละว่า นี่คือเรารีวิวกันบ่อยมากจริงๆ อย่างในอู่เนี่ย FXZ เนี่ยเห็นไหม ฮีโน่นี่แทบแบบไม่มีเจือปนเลยอะตอนเนี้ยมีแค่คันนี้เป็นแม่ฮีโน่แม่เป็นสีฮีโน่นะครับแต่ไม่รู้ว่าคันนี้จะได้ลง YouTube หรือเปล่านะ <laughs> ไอ้คันเนี้ยให้ดูเป็น background แล้วกัน อ่ะเรามาโฟกัสคันนี้กันก่อนตอนนี้ผม ตอนนี้ลูกค้าใกล้มาแล้วนะครับเราต้องรีบถ่ายแล้ว <laughs> นะโอเคนี่นะครับแล้วก็จะเป็นหน้าหน้าตาของตัวของตัวแม่นะตัวแม่ก็คันนี้ก็จะแต่งแบบจัดเต็มรถทำแบบจัดเต็มเลยนะสำหรับรถคันนี้เรื่องของ option เรื่องของการแต่งแต่งนี่อาจจะไม่จัดเต็มมากแต่เรื่อง option รถคันนี้เนี่ย จัดเต็มแน่นอนนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของตัวด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยแล้วกัน ด้านหน้าตัวรถเนี่ยก็เป็นอย่างนี้เลย นี่ก็จะมีกันชนนะครับกันชนคันนี้เนี่ยก็เป็นกันชนชุบโครเมียมทั้งหมดเลย นะเป็นกันชนชุบ มีกรอบที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนซึ่งกรอบนี้เนี่ยจะเป็นกรอบที่สามารถเปิดไฟได้นะ นี่อันนี้หลายคนอาจจะงงว่าเอออาจจะเป็นลายน้ำหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะอันนี้คือ นี่อยู่แล้วนะครับมันเป็นเหมือนลายของไฟมันอยู่แล้วนะ ตรงนี้ทางลูกค้าได้ทำการสเปคเพิ่มมาว่าให้ติดไฟแบบนี้ให้หน่อย นี่ สองคู่นี้นะครับ นี่จะเป็นไฟสีเหลืองๆเวลาเปิดกลางคืนก็เป็นจะเป็นดวงๆนะ ซึ่งผมว่ามันให้ feeling เหมือนรถนี่เหมือนกันนะ รถแบบ ถ้าคนไหนเป็นสาวกรถพวก Mini Cooper อะพวกแบบ รถอะไรออสมินิออสตินอะน่าจะคุ้นๆกับไอ้ไฟพวกเนี้ย <laughs> เพราะว่าไฟพวกเนี้ยมันจะอยู่กับรถพวกนี้นะ นี่อันนี้ก็ให้ feeling คล้ายๆกันนะครับ ไฟกลมๆมาเรื่องของตัวกระจังหน้ากระจังหน้าคันนี้เนี่ยก็เป็นกระจังหน้าชุบโครเมียมเดิมจากโรงงานอยู่แล้ว พร้อมติดคิ้วใต้กระจังหน้าเป็นแบบเงา ใต้กระจังหน้าเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น พ่นสีไทเทเนียมเข้าไปนะครับ เพื่อความสวยงามนะ นี่ โลโก้ isuzu DECA FXZ 360 คิ้วใต้ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเราก็ติดให้เป็นแบบเงา ใบมีดที่ปัดน้ำฝนเนี่ยก็เป็น ไทเทเนียมนะครับ เป็นสีแบบไทเทเนียมเลย นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ เมื่อเรามามองดูด้านบน ด้านบนนะครับ ก็จะมีป้ายไม้ของลูกค้านะ แล้วก็ชื่อของสติกเกอร์ชื่อลูกค้าอยู่ข้างบนนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าลูกค้าคนไหนเนี่ยอยากจะต่อรถกับเราอ่ะและอยากให้ใส่สติกเกอร์ก็สามารถบอกได้เลยนะครับ เราก็สามารถทำได้เหมือนกัน ใส่สติกเกอร์หรือจะ paint โลโก้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะ แต่ทางลูกค้าเจ้านี้เขาอยากให้เป็นติดสติกเกอร์เลยก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็เป็นอย่างนี้เลยเรื่องเดี๋ยวลืมไปเลยด้านหน้ามีเรื่องบังฝุ่นด้วย บังฝุ่นก็เป็นอันนี้บังฝุ่นทางลูกค้าเขา เลือกมาเองนะครับขอเป็นบังฝุ่นแบบเป็นมีอย่างนี้นี่ก็จะเป็นบังฝุ่นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่บังฝุ่นอู่เรา ก็จะเป็นอย่างนี้ กันชนเงายื่นเลี่ยมย้ำพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี ติดตะแกรงตาไฟหน้า จ้ำเงานะครับ นี่คันนี้แต่งแบบนี้เลย ขากระจกกรอบกระจกเป็นแบบชุบโครเมียมนั่นเองนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับด้านข้างเดี๋ยวเราลองมาดูพวก เบ้าบันไดก่อน เบ้าบันไดคันนี้เนี่ยก็เป็นเบ้าบันไดแบบสแตนเลสนะ เพราะมีไฟส่องสว่างตรงนี้ไฟ แอล อี ดี อันนี้ ก็จะเป็นเบ้าประตูนะครับ ซุ้มล้อ ตรงซุ้มล้อก็เป็นอย่างนี้เลย นี่ อันนี้ยัง กลับมาแบบมีลวดลายนิดนึงนะครับ นี่ กลับมาแบบมีลวดลายนะ อันนี้ผมว่าอันนี้ลูกค้าน่าจะสเปคมานะว่าแบบขอเป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็ กาบประตูเนี่ยเราก็จะทำการเป็นแรปสีนะครับ คันนี้ไม่ได้เปลี่ยนกาบประตูเงานะ เป็นกาบประตูแรปสี มือเปิดประตูเป็นแบบเงาติดกรอบเงาเข้าไปนะครับ ติดแผ่นสะท้อนแสง FXZ สามหกศูนย์ Euro ทรี Super Common Rail นั่นเองเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้ คิ้วกันสาดก็จะเป็นแบบเงาเหมือนกัน นะ อ่า ก่อนดูกระบะเรามาดูตัวกระทะล้อก่อนเลยละกัน กระทะล้อคันนี้เนี่ยก็เป็นกระทะล้อชุบโครเมียม พร้อมปลอกดุมล้อเป็นสีชมพูนะ ยางคันนี้เนี่ยก็ให้มาเป็นยาง Bridgestone รุ่น Ecopia อาร์ หนึ่งห้าเก้า ขนาดหน้าใหญ่ที่ สองเก้าห้าทับแปดสิบ อาร์ สองจุดห้า นะ ตอนนี้ลูกค้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชม <laughs> บอกก่อน กระบะคันนี้เนี่ยก็เป็นกระบะเสาในนะครับ ความยาวอยู่ที่หกเมตรสามสิบ กว้างสองเมตรห้าสิบ สูงสองเมตรยี่สิบห้า ก็จะเป็นสเปคที่คนไหนเป็นสาวกอู่เราน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะสำหรับสเปคอย่างนี้ เพราะว่ารถส่วนใหญ่รถเข้ารถขนข้าวเปลือกหรือรถพวกแบบ บรรทุกพืชผลทางการเกษตรเนี่ยมันก็จะเป็นสเปคนี้กันนะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ถังน้ำมันก็เป็นถังน้ำมันเดิมจากโรงงานความจุสามร้อยเจ็ดสิบลิตรพร้อมกันข้างเป็นกันข้างแบบใหญ่นั่นเองเนาะเป็นกันข้าง นี่นะเป็นแบบใหญ่เลยอย่างนี้เราติดให้จัดเต็มคันนี้อันนี้ถังน้ำมันไฮดรอลิก บังโคลนอลูมิเนียมนะครับผมสำหรับเจ้าวันนี้ ไฟ แอล อี ดี อันนี้เราก็ติดให้เป็นไฟแบบใหม่นะซึ่งเราก็ไม่เคยติดให้กับคันไหนเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นไฟแบบ ใหม่เลยซึ่งสวยด้วยสว่างด้วยนะ มีไฟอย่างนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย อ่ะมาดูตัวพ่วงด้วยตัวพ่วงคันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวพ่วงสเปค มาตรฐานของอู่เราอยู่แล้วนะความยาวอยู่ที่เจ็ดเมตรกว้างสองเมตรห้าสิบสูงสองเมตรยี่สิบห้านั่นเองเนาะ นี่ตัวพ่วงมีออปชันอะไรที่แบบเด่นๆด้วยนะเดี๋ยวผมพาดู
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยเมื่อกี้ผมลืมพูดก็คือรถคันนี้เนี่ยกระบะทั้งของตัวแม่และตัวลูกเลยนะแผ่นหน้าแล้วก็พื้นเนี่ยเป็นสแตนเลสทั้งคู่เลยนะครับเมื่อกี้ตอนที่เราอยู่ในคลิปกันเนี่ยเราลืมพูดกันนะว่ามันเป็นพื้นกับแผ่นหน้าสแตนเลสนะครับก็คือคันนี้สเปคก็คือสเปคแบบตัวท็อปสุดๆของสุดๆที่อู่เราจะทำได้แล้วนะคือพื้นแผ่นหน้าสแตนเลสกระทะล้ออลูมิเนียมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะพูดไปก็คือถัดจากนี้นั่นเองเนาะ
ค่อยพาดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาดูตัวแม่กันก่อนให้จบกันก่อน ตัวแม่เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเมื่อเรามามองดูของ ด้านหลังด้านหลังก็เป็นอย่างนี้เลย นี่ คันนี้ลืมบอกคันนี้มาในธีมสีชมพูนะครับผมคันนี้ <laughs> แต่น่าจะเห็นกันตั้งแต่ปกคลิปอยู่แล้วแหละ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะสำหรับเจ้าตัวแม่ด้านหลัง ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยหลังเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมคันนี้มีติดออปชั่นเพิ่มไปนะครับคือติดไฟตรงนี้ด้วย เวลาแบบ เห็นเวลาเปิดไฟเลี้ยววันนี้นี่ติดด้วยนะเนี่ยไอ้กรอบส้มๆเนี่ยผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันมันเก๋ดีนะผมชอบอันนี้ นี่อันนี้กรอบที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับพร้อมไฟส่องสว่างแผ่นกรอบแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยก็เป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกัน ก็จะเป็นอย่างนี้ บังฝุ่นคันนี้นี่เป็นบังฝุ่นสเปคมานะครับเป็นบังฝุ่นแบบใหญ่เลยก็จะเป็นยืดออกนอกตัวรถมานิดนึงนั่นเองนะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีติดตรงนี้ด้วยนะ โอเค ตัวพ่วง ตัวพ่วงก็จะเป็นแบบนี้เลยวันนี้เรารีวิวกัน กลางลานเลยนะแดดเปรี้ยงๆเลยร้อนๆสีให้สดให้สีไม่สดก็ให้รู้กันไปนะเรารีวิวกันอย่างนี้ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นของตัวพ่วงตัวพ่วงก็เป็นอย่างนี้เลย นะงั้นเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของตัวบังโคลนกันก่อนเลยแล้วกันบังโคลนคันนี้เนี่ยก็เป็นบังโคลนอลูมิเนียมสเปคมาตรฐานอู่เราอยู่แล้วนะแต่ที่ไม่ปกติเท่าไหร่ก็คือยากระทะล้อกระทะล้อคันนี้เนี่ย น้อยครั้งที่จะเห็นเหมือนกันนะคันนี้เป็นกระทะล้ออลูมิเนียมนะครับ นี่กระทะล้ออลูมิเนียมเลยซึ่งกระทะล้ออลูมิเนียมเนี่ย มันจะได้ข้อดีก็คือเรื่องของน้ำหนักน้ำหนักมันจะเบากว่ากระทะล้อชุบโครเมียมกับกระทะล้อที่เป็นเหล็กพ่นสีปกตินะคันนี้กระทะล้อจะเป็นตัวแบบ ตัวดีสุดแล้วอะนะอลูมิเนียม แล้วก็น็อตล้อคันนี้เป็นน็อตล้อแบบสิบตัวนะแล้วก็เสื้อเพลาเนี่ยเสื้อเพลาคันนี้ก็เป็นเสื้อเพลา เป็นระบบแบบ เอ บี เอส นะครับผมนี่ มีระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยซึ่งก็เป็นเสื้อเพลาตัวท็อปสุดแล้วนะที่มีในณตอนนี้นะครับก็คือเป็นเสื้อเพลาที่มี เอ บี เอส ด้วยน้อยคันที่จะใส่เพราะว่าระบบนี้ต้องเพิ่มเงินเหมือนกันนะ เอ บี เอส กระทะล้ออลูมิเนียมถ้าคนไหนอยากได้ก็ต้องเพิ่มเงิน นะคันนี้คือแบบปลอดภัยแน่นะ ยางคันนี้เนี่ยก็จะเป็นยางยี่ห้อ Firestone รุ่น ที ห้าห้าเก้า ขนาดหน้ายางที่ สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า นะ นี่ สังเกตกระทะล้ออลูมิเนียมนะคุณผู้ชมดูกระทะล้ออลูมิเนียมนะแล้วคุณไปเทียบกับตัวแม่ ที่เป็นชุบมันจะมองออกนะถ้าแบบมามองตัวจริงอ่ะ เห็นไหมอันนี้มันจะเงาแบบ เงาเงาหลาเลยแต่อันนี้จะเป็นเงาแบบเงาขุ่นๆนะครับเป็นสไตล์ของอลูมิเนียมอยู่แล้ว กันข้างคันนี้ก็เป็นกันข้างแบบใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นยางอะไหล่นะซึ่งยางอะไหล่คันนี้นี่ลูกค้าขอเป็นยางอะไหล่แบบ ชุบโครเมียมด้วย นะครับก็คือสเปคได้หมดเลยคันนี้ยางอะไหล่ชุบโครเมียมทั้งด้านในและด้านนอกเลยนะ ถือว่าจัดเต็มเลยนะรถคันนี้ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของตัวแม่นะครับด้านหลังตัวแม่เป็นอย่างนี้ ไอพี่ตัวแม่ตัวลูก <laughs> ล้นไปหมดแล้ว นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยหลังก็เป็นแบบ แอล อี ดี เกาะที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอยู่ตรงนี้ อันนี้ไฟสองแผ่นป้ายทะเบียนนะครับอู่ธวัชชัยการช่างแล้วก็เขียวรถพ่วงตามปกติอยู่แล้ว นะ ก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับสำหรับด้านหลังบังฝุ่นก็ติดเป็นบังฝุ่นใหญ่ ด้วยความว่าคันนี้มันเป็นระบบเบรกแบบ เอ บี เอส ใช่ไหม เอ บี เอส เนี่ยก็จะมีไฟส่องสว่างตรงนี้นะครับเป็นไฟกระพริบเวลา เอ บี เอส ทำงานเนี่ยมันก็จะมีไฟกระพริบกระพริบนะครับ ถึงจะได้ตรวจได้เวลาระบบ เอ บี เอส มีปัญหาเนี่ยไฟไม่กระพริบก็รู้แล้วว่ารู้แล้วแหละว่ามันมีปัญหานะครับ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะอันนี้คือไฟแบบเพื่อแจ้งเตือนเฉยๆว่าแบบให้คนขับรู้ว่าตอนนี้รถระบบเบรก เอ บี เอส ยังสามารถใช้งานได้อยู่ อันนี้จะเป็นกล่องเก็บรางเครื่องมือนะครับตัวแม่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวลูกนะครับ ไอ้ลืมบอกเลยท่อท่อคันนี้ ติดสเปคพิเศษไปด้วยนะครับก็คือท่อแบบอย่างนี้เลยนี่ท่อสามตัวนะครับเป็นท่อน่าจะเป็นท่อเงานะคันนี้เงาอยู่แล้วแหละเพราะมันเงาแวบขนาดนี้ นี่ปกติถ้าเป็นรถ รถแบบปกติอะท่อมันจะอยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหมแต่คันนี้คือต่อมาตรงนี้เลยนะครับ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ กันข้างก็เป็นอย่างนี้แล้วก็ กล่องเก็บลังเครื่องมือแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะเรารีบรีวิวแล้วเพราะลูกค้ามาแล้วนะครับ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะสำหรับเจ้า ด้านหน้าตัวตัวรถ โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของตัวภายในรถกันเลยดีกว่านะ ภายในรถก็เหมือนเดิมครับ สไตล์เดิมๆเลยของ isuzu ก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้เลยนะ อันนี้ก็จะมีสวิตช์เยอะหน่อยเพราะว่าคันนี้ติดออปชั่นเยอะมากนะ มีทั้งไฟหรี่พ่วง สปอตไลท์ สปอตไลท์ ล็อกหางนะครับ ล็อกหางมีอยู่แล้ว ไฟหรี่พ่วงมีอยู่แล้ว แต่อันนี้คือมีสวิตช์เพิ่มเข้ามาคือสวิตช์สปอตไลท์นั่นเองนะครับ เกียร์อย่างนี้ เบรกมือแม่ เบรกมือลูก แล้วก็ก้านหยกดำแม่ลูกนั่นเองเนาะ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะ <laughs> เพราะว่าต้องรีบจริงๆ เพราะลูกค้ามาแล้วนะครับ เราลูกค้าจะได้ตรวจรถกันต่อเนาะ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้าคนไหนสนใจอยากจะต่อรถบรรทุกนะ ไม่ว่าจะเป็นรถพ่วงเกษตร รถหางพื้นเรียบ รถเทรลเลอร์ รถพื้นเรียบนะครับ หรือจะเอารถมาเพิ่มคาน รถเก่ามาทำใหม่อู่เราเราทำหมดนะ อย่างรถคันนี้เนี่ยลูกค้านำมามัน ต่อกระบะเป็นกระบะเสาในนะ เฮ้ยลืมบอกเลย คันนี้ดำเป็นสีส้มนะคุณผู้ชม ได้ insert ให้ดูด้วย นี่ คนไหนอยากเอารถมาต่อก็ทำได้เหมือนกันหมดนะครับ โอเค ถ้าคนไหนสนสามารถติดต่อได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ตอนจบคลิปกับเพจ Facebook ที่ให้ตรงนี้เนาะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย see you again next time.
Everybody now kick it to the floor. Look at me when I kick in the door. Got the energy like this to the get to the floor. Look at me, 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 floor.